สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาเจอกันอีกแล้วครับกับความรู้ดีๆสาระดีๆที่ผมนะครับนายมิสเตอร์โจคนนี้ที่ ลองทำแล้วและมาเห็นผลก็เลยอยากที่จะมาแบ่งปันกับทุกๆคนในวันนี้ครับผมวันนี้ก็เป็นสูตรสมุนไพรของเราครับของที่บ้านของคนไทยนะครับที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราครับผมวันนี้จะมาทำน้ำใบบัวบกครับผมเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าน้ำใบบัวบกมันช่วยแก้ฟกช้ำหรือว่าช้ำในภายในครับผมแต่รู้ไหมครับว่าเจ้าใบบัวบกครับไม่ได้มีแค่ อย่างนั้นอย่างเดียวครับแต่มานะครับช่วยสร้างคอลลาเจนและนะครับลดริ้วรอยได้ครับวันนี้เราก็เลยจะมาทำสูตรนะครับดูแลผิวพรรณและดีท็อกเพราะว่าเราจะใส่มะนาวกับน้ำผึ้งด้วยครับวันนี้ก็จะเป็นน้ำใบบัวบกมะนาวน้ำผึ้งครับเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าวิธีการและขั้นตอนการทำเจ้าน้ำใบบัวบกที่อร่อย ทำกันยังไงครับผมถ้าเป็นเพื่อนใหม่นะครับในช่อง YouTube ก็กด Subscribe ครับผม กดติดตามครับ กดกระดิ่งครับผมถ้าเป็นเพื่อนเก่าในช่อง YouTube นะครับผมก็กดถูกใจครับผมถ้าเป็นเพื่อนใหม่ในเพจนะครับระเบิดพลังในตัวคุณให้มันสุดๆกับผมนายมิสเตอร์โจคนนี้ครับผมก็กด ติดตามเลยครับผม กดถูกใจครับผมถ้าเป็นเพื่อนเก่าในเพจระเบิดพลังในตัวคุณให้มันสุดๆกับผมนายมิสเตอร์โจครับก็กดถูกใจครับเพราะว่าความรู้นะครับสาระดีๆครับจะมีเสิร์ฟถึงที่บ้านถึงที่ทำงานของเพื่อนๆทุกคนเลยครับผมเดี๋ยวมาดูเลยวิธีการทำและส่วนประกอบในการทำในสูตรน้ำนี้ว่ามีอะไรครับตามผมมาเลย ครับผมเดี๋ยวเรามาแนะนำเลยว่ามีส่วนผสมในการทำสูตรนี้อะไรบ้างครับผมอันดับแรกเลยก็คือ เป็น ขาดไม่ได้ครับก็คือใบบัวบกครับเราจะใช้หนึ่งกรัมครับผมแล้วก็มะนาวครับหนึ่งผลแล้วเราจะนะครับมีเพิ่มเติมก็คือใบเตยครับเพื่อทำให้น้ำมันหอมครับแล้วก็เจ้าน้ำผึ้งครับผมอ่าก็มีทั้งหมดสี่อย่างที่เราจะทำกันในวันนี้ครับผมกับสูตรนะครับ ดูแลผิวพรรณและก็ดีท็อกไปในตัวครับ สูตรนี้ครับ วิธีการทำและขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากเลย เดี๋ยวเรานะครับ หั่น ใบบัวบกแล้วก็เอาไปปั่นเสร็จก่อนแล้วเราก็เอาไปต้มครับผม เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ครับผมเราก็เอาเจ้าใบบัวบกครับ มาหั่น เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อจะเอาไปปั่นครับผม ก็เลือกใบหน่อยใบที่ มันช้ำหรือใบที่มันไม่สวยแล้วก็เด็ดทิ้งครับ แล้วก็หั่นเลย หั่นให้เล็กหน่อยก็ได้เวลาปั่นมันจะได้ปั่นง่ายๆครับ ประโยชน์ของใบบัวบกนะครับผม ช่วยอาการช้ำในครับ แล้วก็ลดอาการอักเสบ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยด้วยครับผม แล้วก็บำรุงสายตาเพราะว่ามีวิตามิน เอ สูง บำรุงประสาท บำรุงสมอง ลดความเครียด แก้ปวดหัว แล้วก็แก้ร้อนในครับผม ครับแล้วก็หั่นไปหมดเลยครับ เพราะว่าทุกส่วนของเจ้าใบบัวนะครับ มันมีประโยชน์ครับ เอาแค่ใบพอ เราก็เดี๋ยวเราจะเอา ไปปั่นครับ แต่จริงนะครับ ใบหรือว่าทุกส่วนอ่ะกินได้หมดครับผม เราไปกินไป เรายังสามารถเอาไปกินกับพวกลาบน้ำตกได้ครับใบบัวบก ครับผมดับแรกเลยเราก็เอาใบบัวบกที่เราหั่นไว้ครับใส่ในโถที่เราจะปั่นครับ แล้วก็ใส่น้ำครับ กะพอที่เราจะต้มกินครับผม เราก็ปั่นเลย อ่าพอปั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามากรองกันครับผมเราก็ได้น้ำใบบัวบกที่เราปั่นแล้วเดี๋ยวเราก็มากรองกากครับเพื่อจะเอาน้ำไปต้มทีครับ เราไม่ต้องกรองให้ละเอียดมากเพราะว่า เราจะได้ เนื้อของมันไปด้วยครับ เพราะว่าพวกเนื้อของมันอ่ะ ก็มีประโยชน์ เดี๋ยวเราจะเอามะนาวกบกลิ่นกับใบเตยครับว่าตอนนี้ ใบบัวบกเพื่อนก็รู้ว่ามันจะเหม็นเขียวมาก นะครับผมเราก็ได้น้ำใบบกปั่นแล้วเดี๋ยวไปดู ต่อกันเลย ครับผมเราก็ปั่นเสร็จแล้วตอนนี้เราจะมาต้มน้ำใบบกที่ ปั่นเมื่อกี้นะครับเราก็เอาน้ำใบบัวบกครับเทลงไปในหม้อเลยตอนนี้ก็จะใช้เตาไฟฟ้าครับ แล้วก็เปิดไฟครับ ใครจะใช้เตาแก๊สเตาถ่านได้หมดครับ ต้มให้น้ำเดือดครับผม เราก็ใส่น้ำเพิ่มเข้าไปอีก ว่าที่เราปั่นนี่คือเข้มข้นครับเราจะเจือจางให้ เพื่อที่จะได้กินง่ายขึ้นครับผมเพราะว่ารสชาติตอนนี้มันเหม็นเขียวมาก แต่ถ้าใครกินสดๆเพียวๆได้ก็ถือว่า ก็ได้เหมือนแต่เราจะมาทำน้ำสมุนไพรกันนะเพื่อสุขภาพของเราเป็นน้ำทานเล่นครับผม เราก็คนสักหน่อย แล้วเราก็ใส่ใบเตยลงไปครับผม เพิ่มความหอมของน้ำใบบัวบก แล้วก็กลบกลิ่นของใบบัวบกด้วยครับ แล้วก็ต้มต่อไป อีก ยี่สิบนาทีครับ ครับผมตอนนี้ก็เดือดแล้วครับผมเราใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบ นาทีในการต้มครับผม แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ปิดไฟแล้วก็กรองอีกทีหนึ่งก็เป็นอันเสร็จสิ้นของการทำน้ำใบบัวบกครับผม แล้วก็ที่กรองมาครับ อันนี้เราจะใช้ที่กรองที่ละเอียดขึ้นอีกครับผม เราก็กรองเลย ครับ เสร็จแล้วครับน้ำใบบัวบกใบเตยครับเดี๋ยวเราจะมาทำวิธีการกินกันว่าเราต้องใส่อะไรเพิ่มอีก ครับผมหลังจากที่เราต้มเสร็จเราก็กรองเอากากของใบเตยออกแล้วก็เอาลีมาใส่เหยือกทีนี้เดี๋ยวเราจะ กินกันครับแรกเราก็ เทน้ำใบบัวบกกับใบเตยครับ แล้วก็บีบมะนาวครับ หนึ่งลูกหรือว่าซีกหนึ่งผมจะใช้ซีกหนึ่งก็ใช้ตัวที่บีบนี่ครับมันจะได้น้ำที่เยอะมาก แล้วก็ใส่น้ำผึ้งครับ น้ำผึ้งนี่ก็แล้วแต่ความชอบครับผม จะใส่สองช้อนครับ พอโดนมะนาวแล้วก็ใส่น้ำผึ้งสีเปลี่ยนนะครับ สีออกเขียวเลมอนครับ แล้วก็ใส่น้ำแข็งครับ เพิ่มความสดชื่นครับ กลิ่นหอมมะนาวกลิ่นหอมของน้ำผึ้งเลยครับ ครับผมเดี๋ยวมาชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงครับผม เอาครับผมเสร็จแล้วครับผมกับน้ำใบบัวบกครับผมที่ วิธีการทำขั้นตอนก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับอันนี้ก็คือที่เราผสมแล้วใส่มะนาวใส่น้ำผึ้งครับผม เดี๋ยวจะชิมดูว่ารสชาติเป็นไงนะครับนี่คือสีเขียวที่เรายังไม่ได้ ใส่น้ำผึ้งใส่มะนาวครับอันนี้คือสีที่เราใส่มะนาวกับน้ำผึ้งนะครับสีมันจะเขียวเลมอนครับผมเดี๋ยวมาชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงครับผม อืมอร่อยครับผมไม่เหม็นเขียวใบบัวบกเลยครับผมหอมเลยครับหอมใบเตยหอมมะนาว หอมและหอมน้ำผึ้งแล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวหวานครับผมเพราะว่าเราใส่มะนาวไปครับนี่แค่ใส่ครึ่งซีกนะเราใส่ซีกหนึ่งจะเปรี้ยวกว่านี้สำหรับคนที่นะครับต้องการที่ความเปรี้ยวอีก อืม รสกลมกล่อมครับผมเราใส่มะนาว แค่ซีกเดียวแล้วก็น้ำผึ้งแค่สองช้อนถือว่า เป็นอ่าไม่หวานมากครับผม อืม นี่ครับลองเอาสูตรนี้ไปทำเลยครับ ไม่มีกลิ่นของใบบัวบกเลยครับผมดับกลิ่นใบบัวบกหายเลยครับผม แต่ถ้าเรายังไม่ปรุงนะครับกลิ่นเหม็นเขียวเลยครับผมแต่เราใส่มะนาวและน้ำผึ้งกลิ่นหายหมดจดครับนี่ครับเรานะครับเอาติดไว้ในตู้เย็นเลยเวลากินเราก็มาใส่มะนาวใส่น้ำผึ้งได้ครับใครมาก็ทำสูตรนี้ได้เลยหรือว่าคนที่อยากจะดูแลผิวพรรณครับผมทำสูตรนี้เลยครับผมเพราะว่ามันดีท็อกไปด้วยเพราะว่า มะนาวก็มีประโยชน์ในการดีท็อกเหมือนกันครับสูตรนี้ถือว่าโอเคผ่านครับผม อืม สุดยอดครับผมนี่ครับก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับที่มาแบ่งปันกับเพื่อนๆในวันนี้ครับกับสูตรน้ำสมุนไพรที่ สมุนไพรนะครับมี ของไทยนะครับมันมีประโยชน์มากครับขึ้นอยู่ ที่เราจะเอามาดัดแปลงเอามาเพื่อดูแลสุขภาพของเราครับผมนี่ก็เป็นสูตรหนึ่งครับที่ผมทำแล้วมาเห็นผลผมก็เลยอยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนครับผมก็ก่อนจากกันไปครับผมก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้แล้วมันตอบโจทย์เรื่องผิวพรรณครับเมื่อเราดูแล สุขภาพดีจากภายในแล้วภายนอกก็เป็นสิ่งสำคัญอีก อย่างหนึ่งครับผมก็คือเจ้าสบู่รังไหม น้ำผึ้งสูตรครับลดฝ้าหน้าเด้งครับที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าครับก็หายด้วยเจ้าสบู่สูตรนี้ครับผมที่มันตอบโจทย์ ทำให้ผิวพรรณนะครับของผมกลับมาเหมือนเดิมและดีกว่าเดิมเลยครับผมที่หมอบอกว่าไม่สามารถที่จะหน้าของคุณจะกลับมาหายได้เหมือนเดิมครับแต่ผมเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันหายจนเกลี้ยงครับฝ้ากระจุดด่างดำใช้ได้แน่นอนครับขนาดหน้าโดนไฟยังหายก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไว้สำหรับ เพื่อนๆด้วยถ้าสนใจนะครับผม อันนี้ก็ เป็นความรู้และสาระดีๆที่มาแบ่งปันกับเพื่อนๆในวันนี้ครับลองเอาสูตรน้ำนี้ครับไปทำรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับแล้วก็ คอยติดตามต่อไปนะครับว่าผมจะมาทำสูตรน้ำสมุนไพรอะไรอีกกันครับผมเพราะว่าแต่ละสูตรผมคัดมาเพื่ออยากจะให้ดูแลสุขภาพของเพื่อนๆทุกคนครับเมื่อผมสุขภาพดีแล้วผมก็เลยที่อยากจะแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนครับผมสุขภาพดีเราสร้างได้ง่ายนิดเดียวครับผมและเดี๋ยวเรามาพบกันในครั้งต่อไปกับผมนายสเตอร์โจคนนี้ครับบ๊ายบาย